โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวย แล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มีอีกด้วย คนสวย คนสวย รักด้วยรักด้วยสักคน รักพี่คงฟ้าวไม่มีดาวและมีบัง สาวเจ้าจึงชัง ไม่รักพี่คนจนจน สองหูของแม่ คอยฟังเสียงแตรรถยนต์ คนจน คนจนเดินริมถนน น้องเบนหน้าเมือ แปลกจริง ผู้หญิงชอบคนรวยรวย ไม่หล่อไม่สวย จะแก่เท่าไรขอให้มีเงิน รูปหล่อจนจน เธอบอกไม่สนไม่ควรคู่เดิน รักคนโสเธอกลัวโง่เกิน หายใจเป็นเงิน คนจนปวดใจ โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ รักพี่อดโซ ว่ารักเอามาทำไม ได้ยินน้องว่า พี่นอนภาวะร้องไห้ ทำไม ทำไม คนจนเป็นไง หรือไม่ใช่คน แปลกจริงผู้หญิงชอบคนรวยรวย ไม่หล่อไม่สวยจะแก่เท่าไรขอให้มีเงิน รูปหล่อจนจนเธอบอกไม่สนไม่ควรคู่เดินรักคนโส เธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงินคนจนปวดใจ โทเจ้าหน้ามนคนจนเจ้ารักให้โง่ รักพี่อดโซ ว่ารักเอามาทำไม ได้ยินน้องว่า พี่นอนภาวะร้องไห้ ทำไม ทำไม คนจนเป็นนาย หรือไม่ใช่ คน
ดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีวันหยุดนะสำหรับน้องๆทุกคนที่
ใช่ครับ เตรียมสอบครูผู้ช่วย
สอบละวันที่16เนี้ยมาแน่
<coughs> ครับ
นะฮะมาแน่มาเต็มที่เลย
วันเสาร์นี้ครับ
ครับก็ไม่กี่วันนะ
อืม
แต่ว่าบางคนก็ ไม่อ่านหนังสือเลยนะ หรืออ่านบางนิดหน่อย
อืม
นั่นคือปัญหาเลย แต่ว่าก็อยากสอบผ่านเหลือเกินนะ
ครับ
พอส่วนมากเนี่ยเวลาสอบออกมาแล้วถึงทึกทัก
อืม
นึกได้ว่ามันออกตรงนั้นมันออกตรงนี้
มารู้หลังสอบ
ไปติวตรงนั้นมาไปติวตรงนี้มาประมาณเนี้ยฮะ
อืมอืม
ก็ ดูมั่งไม่ดูมั่งไม่เต็มที่อ่ะไม่เต็มที่กับมัน
ฮะ
พอเสียดายบางคนก็แทนที่จะได้ลำดับดีๆก็ท้ายๆ
อืม
บางคนแทนที่จะสอบผ่านก็ตกไปเลย อย่างเงี้ยก็ทำให้เสียโอกาส นะฮะเสียโอกาสเยอะแยะเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็
จะแก้ปัญหาที่ว่าเตรียมตัวไม่ทันเวลากระชั้นชิดอย่างไร
ใช่ๆมาวันนี้ก็คือทุกคนเนี่ยรู้แล้วว่าคือธรรมศาสตร์นะ
ใช่ใช่ครับ
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ออก
และข้อสอบธรรมศาสตร์เนี่ยเห็นแนวอยู่2ครั้ง
เห็นแนวสองครั้ง
รอบทั่วไปเมื่อปีที่แล้วกับรอบกรณีพิเศษ
ครับ พิเศษอืม
ซ้ำยังมาเห็น
ของ
ข้อมูลสอบผู้บริหารนะ
บริหารอืม
ผู้บริหารผอ.โรงเรียนรองเขตนะรวมแล้วก็4ครั้ง
ครับ
นี่คือเห็
ร่องรอย
นร่องรอยเลย
อืม
ร่องรอยทั้งหมด4เนี่ยถามว่าทั้ง4รอบเนี่ยกรรมการชุดเดิมไหมเดิมแน่นอน
เพราะว่าความคิดเหมือนเดิมเลย
ความคิดเหมือนเดิมกรอบในการออกข้อสอบก็เดิมฮะ
อืมอืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการตรงนี้เขาเรียกว่า เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
อืม
นะเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนี่คือจบเลย ถ้าหากว่าพวกเรา ต้องการจะเอาชนะเกมนี้จริงๆเนี่ยเราก็ตรงนี้เลยหมาบ้า
มีหลักสูตรสำหรับ
ใช่
เร่งรัดเลย3 วัน
3 วัน 3 คืนจบ
ครับ
คนที่ไม่มีเวลาไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ศึกษาต่อเนื่องมาเนี่ย
ครับ
แล้วแต่ว่าอยากจะสอบผ่านนะอยากจะจบรอบเนี้ย ก็มาตรงนี้เลย คืนหมาบ้านะฮะก็
คืนหมาบ้านะครับ
คุ้มประหยัดประสิทธิภาพสูงละไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ก็คือเราจะปุ๊บข้อสอบทั้งหมด4รอบของธรรมศาสตร์เมื่อกี้เนี่ย
อ่า
มาอยู่ในคืนหมาบ้าหมดเลย
อืมอืม
บวกกับ คาดการแนวโน้มข้อมูลที่จะออกข้อสอบ
ครับ
ก็น่าจะอยู่ตรงเนี้ยหมด
เป็นข้อสอบเหมือนเสมือนจริงเลยข้อสอบจริงเลย
ธรรมศาสตร์เลยก็คือพอสอบแล้วเราเชื่อว่าเหมือนกับอาจารย์ไปออกข้อสอบเอง
ที่เคยสอบมา
จะมีคำนี้ติดปากมา ดูด้วยนะวันสอบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการจะจบเนี่ยคืนหมาบ้าแต่ว่าน้องๆที่อยู่ในคืนหมาดุเนี่ยเราเป้าหมายคือหมาดุเนี่ยจะจบทั้งหมดเลยคือวันที่ 12หมาหอนก็ไม่เกิน
12 12ครับ
12เหมือนกันหมดเลย2หมาเนี่ยนะฮะ
ก็ใกล้แล้วฮะเหลืออีกนิดเดียว
เหลือหมาตัวที่3เนี่ยหมาบ้ากำลังจะอาละวาด3วัน3คืนนะ น้องๆที่อยู่ในกลุ่มหมาดุเนี่ยไม่ต้องสมัคร
ไม่ต้องสมัคร
เพราะว่าได้ option ติวอยู่แล้ว
ครับอยู่ในกลุ่ม
คือ อยู่ในกลุ่ม นอกจากว่าน้องๆที่อยู่ในคืนหมาหอนถ้าอยากจะเพิ่มวิทยายุทธเข้าไปให้เข้มอีก3วัน3คืนก็สมัคร
ครับ
เท่าไหร่ครับสมัคร
99 บาทครับ
โอ้โหสุดเลยหลักหน่วยหลักสิบนะหาไม่มีอีกแล้ว3วัน3คืนเนี่ยนะ
ได้ชุดข้อสอบจริงไปเลย
จริงไปเลยน็อกเลย นะครับปกติ199เราก็ ลดให้ 50%
ครับ
นะฮะไอ้99นี่สุดเลย3วัน3คืนลาได้ลาขาดได้ขาดงาน
99 บาท
นะครับก็
ก็
คือต้องเตรียมละ
ติวทั้งหมด9ครั้งนะฮะ
9รอบ
9รอบ
รอบละ10 บาท
รอบละ10 บาท
รอบละ10 บาทนะฮะ
ใครวันแรก13สิงหานะครับ
เปิดเลยโดยข้อสอบที่เรามันจะไม่ให้ลุ่มล่ามฮะก็จะมีอย่างละประมาณ100ข้อ
อืม
เอาเท่านี้พอแต่ว่าคุมเนื้อหาหมดเลย
ครับ อืม
โดยเพราะมันจะคุมของธรรมศาสตร์ทั้งหมด4ประมาณนี้แล้วก็แนวโน้มประเด็นที่เราจับประเด็นไว้
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ย และการที่ดีเช้าบ่ายใช่ไหมแล้วก็
เช้าบ่าย
ภาคค่ำ
ภาคค่ำเป็นภาคขอก่อนเก็บก่อน
ภาคขอมาก่อน
เพราะว่าเดี๋ยววันสุดท้ายจะไปกังวลกับตัวเลข
ใช่
เพราะว่าตื่นเช้ามาวันที่16จะได้เข้าสอบเลย
14เนี่ยภาคเช้าบ่ายเช้าเนี่ยเป็นภาษาคือหลักภาษาเขาเรียกว่าการใช้ภาษา
ครับ
ช่วงบ่ายเนี่ยเป็นบทความเป็นบทความเป็นความเข้าใจ
ภาษา อืม
ก็เอาอยู่เลยภาษาไทย
ครับ
นะฮะเอาภาษาไทยเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า40ข้อ
อยู่ในภาคก
จากข้อสอบ100นะ
ครับ
ภาคกอนะ
40ประมาณนี้ฮะ
40นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นตัวเลขเป็นเหตุผลมาอีก60ครบในเพราะว่าตัวนั้นคือสัดส่วน100นะ
ประมาณ ครับ
100ฮะ แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยเราเอาให้เด็ดเลย
อืม
ไม่ต้องเป็นขยะก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือไม่ต้องแปล
มีเทคนิค
คือ มีเทคนิคภาษาอังกฤษเนี่ยไม่มีเวลาอะไรมากแล้วก็คือเอาเทคนิคไปทำข้อสอบอย่างเดียว แก้โจทย์ปลดล็อกจบเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ภาควันที่
15
15ภาคเช้าทั้งหมดจะเก็บข้อสอบ
ภาคขอ
เช้าบ่ายเนี่ยเก็บภาคขอ25คะแนนใช่ไหม
ครับ
ช่วงเช้ามีกฎหมายอยู่8ฉบับ ก็เก็บไปซะ
อืม
20ภาคบ่ายนโยบายจุดเน้นอีก5แต้ม
นโยบายจุดเน้น
นะฮะก็เก็บไปอีก
25
25แล้วก็ภาคดึกเนี่ย เอาเทคนิคการทำข้อสอบตัวเลขแล้วก็เทคนิคการทำข้อสอบเหตุผล
ครับ
เอาเท่านั้นพอ
ตื่นเช้ามาก็ทำได้เลย
เอาเท่านั้นพอ เชื่อว่าตามกรอบ3วัน3คืนเนี่ยสอบผ่านชุยเลย
ครับ
ไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุดเฟรมเลย
อืม
นะสู้ธรรมศาสตร์ได้เลย สู้ข้อสอบแนวธรรมศาสตร์ได้แนวพิซซ่าเนี่ยที่เรากลัวนักกลัวหนาเนี่ย
ใช่ใช่ มี
เราจะแก้จดเลยเท่านี้พอ3วัน3คืนฮะก็
ครับ
คุ้มประหยัด
99 บาท
99 บาทฮะก็พิมพ์เข้ามา
ทัก ทานพิทัก inbox หรือพิมพ์199ก็ได้
พิมพ์เข้ามา แต่แจ้งนิดนึงน้องๆที่อยู่ในกลุ่มหมาดุคือหลักสูตรยาวเนี่ยไม่ต้องสมัครนะเพราะว่ารอในกลุ่มเลยรอในกลุ่มแต่ว่านอกกลุ่มอื่นหรือกลุ่มทั่วไปเนี่ยสมัครได้
ครับ อืมอืม
นะอันนี้คือตัวเนี้ย มีแนวข้อสอบของธรรมศาสตร์ให้ดูไหมกรณีพิเศษลองดูหรือผู้บริหารเนี่ย
มีครับ นี้เป็นของกรณี10พฤษภาที่ผ่านมา
10 พฤษภา
เช่นอ้างตนว่าเป็นครูไม่มีใบประกอบจะได้รับโทษใด
โทษใบประกอบมันจะมีอยู่2ลักษณะลักษณะที่1คือไม่เจตนาเขาเรียกว่าไม่
อืม
มีใบแล้วก็ไม่มีใบหรือไม่ได้รับอนุญาตไม่เนี่ยคือไม่เจตนา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เขาเรียกว่าความผิดครั้งแรกครั้งแรกก็แปลว่าเลข1ไง
ไม่รู้ก็ได้
1ปีใช่ไหม1ปีเพราะฉะนั้นมันก็จะมี ไม่มีไม่ได้ก็ 2ก็
อืม
20,000
ครับ
เขาเรียกว่าสูตร12สูตร12 1ปี 20,000 บาทอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นอย่างนี้
ตอนนี้จะเป็น 6
แต่ถ้าเจตนาใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจตนาเนี่ยก็คือหมายความว่าก็คือ1เนี่ย สถานศึกษาจ้างเนี่ยเขาถือว่าเจตนาแล้วคำว่าจ้างเนี่ยคือเจตนาละอะยังไงโรงเรียนก็ต้องรู้
ครับ อืม
เจตนาจงใจ
อืมจงใจ
จอจานเนี่ยคิดง่ายๆจ้างคือเจตนาแปลง่ายๆเลยเอาแบบภาษาให้ตรงๆตัวเลย
จ้างคนไม่มีใบ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ แต่ว่าแสดงตนว่ามีสิทธิ์มีใบประกอบอะไรพวกนี้อ้างตน
อืม อ้างตน
อ้างตนเห็นไหมโจทย์นะคือคำว่าอ้างเห็นไหมพอเราคิดวิเคราะห์
ครับ เจตนา
เจตนาฮะ แล้วอันที่3เนี่ยคือถูกพักแล้วคุณยังไปสอนก็เรียกว่าหน้าด้าน
อืม
อันนี้ก็เจตนาและอ้างเนี่ยก็คือเจตนา
จะเป็นโทษหนัก
เพราะฉะนั้นโทษเดิมเห็นไหมสูตรแรกเนี่ยคือสูตร12
หนึ่งสอง
เขาให้คูณ3เท่า
ก็เลยกลายเป็นสาม
คูณ3
กับ
คูณ3
สองคูณสามเป็นหก
เห็นไหมก็จะเป็นเงี้ยเขาเรียกว่าพอมันมีเจตนาปั๊บให้คูณ3เท่าเลย
อ่า เอ๊ะ ครับ
โทษมันก็เลยหนัก
อืม
เป็นคลุเลยเป็นโทษหนัก
เจตนากับไม่เจตนาเนาะ
เจตนา แค่นี้เองเราก็ทำความเข้าใจเท่านี้ในกฎหมายไม่ต้องไปจำแล้วก็เวลาเราวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ว่าเจตนากับไม่เจตนาก็ถ้าไม่เจตนาก็12ถ้าเจตนาก็คูณ3เท่าก็12 3ก็ตก36เลยจบ3ปี 60,000อย่างเงี้ยก็ง่ายๆ
ครับ นี่เป็นตัวอย่าง
ไอ้นั้นอันนั้นคือของธรรมศาสตร์เมื่อกรณีพิเศษ
ใช่ใช่
นะฮะมีเคสตัวไหนอีก
นี่เป็นคุณธรรม
นี่กรณีพิเศษทั้งหมดเลยนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะเป็น
ตามนี้เป๊ะเลย
ข้อสอบจริง
โจทย์ตามนี้ตัวเลือกตามนี้นี่คือข้อสอบจริงหมดเลยนะ ไม่มีวอกแวก
อ่า
วิชาการมีไหม
วิชาการก็วันนั้นก็
เมื่อกี้นี่กฎหมายนะกฎหมาย
ฮะ วันนั้นก็เออมีได้เสนอไปสองสามข้อ นะครับอย่างเงี้ยถามง่ายๆนะ ข้อใดไม่ใช่สมรรถนะ ตามหลักสูตรแกนกลาง
สมณะผู้เรียนนะ
สำหรับผู้เรียน แต่ว่ารอบนี้ก็จะต้องเตรียมหลักสูตรประถมศึกษาไปหน่อย
ถมวัย
เพราะ ปฐมวัยด้วยเพราะว่า ร่องรอยของ ผู้บริหารกับ สอบ
ผู้บริหารออกเยอะ
ออกเยอะ
เป็น10นะ
<laughs> ครับเป็น10เพราะนั้นก็ คนชุดเดิมนั่นแหละครับอาจารย์ชุดเดิมนั่นแหละที่ออกข้อสอบ
ข้อสอบผอ.โรงเรียนง่ายนะแต่ว่าง่ายมันกระจาย
เออง่ายฮะ มันออกทั่ว
ออกไปทั่วเลยเพราะฉะนั้นไปทั่วเนี่ยมันต้องเจอหมาบ้า
ครับ
หมาบ้าไล่กัดฟะเลยคือเราเก็บทุกมิติว่างั้นแหละ
ครับ
ฮะก็นั้น
งั้น
ถ้าเราจะไปกอดอยู่เฉพาะตำราเดิมๆใช้ไม่ได้แล้วหมาบ้าเนี่ยจะพาตะลุตะเวนทั่วเลยเพราะเห็นร่องรอยของสอบผู้บริหารเมื่อกี้เนี่ย
อืมอืม ครับ
ชัดเลยธรรมศาสตร์ออก
ก็คงคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์ชุดเดิมนั่นแหละฮะ
ไปทั่วเลยเผลอๆเอาข้อสอบชุดเดิมเนี่ยมาใส่สอบครูผู้ช่วยเพราะว่าข้อสอบมันไม่ได้ซับซ้อน
อย่าง ครับอย่างมัสโลเนี่ยก็ออกตลอดนะ พีเจอย่างเงี้ยจิตวิทยาเมื่อกี้นะครับ ครับก็ ข้อสอบจริงนั้นเลย
นี่คือธรรมศาสตร์
ครับเนี่ยฮะ
แล้วไอเทคโนโลยีออกไหมนี่
ข้อใดไม่ใช่โซเชียลมีเดียออนไลน์นะฮะ
อืมอืม
อย่าง ChatGPT เนี่ยเป็น AI เป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับเป็น
อืมอืม
generative นะเป็น generative เพราะนั้น ที่ไม่ใช่เนี่ยคือ ChatGPT แต่ว่า อย่าง YouTube TikTok Facebook เนี่ยเป็นสื่อสังคมออนไลน์
อืมเป็นโซเชียล
นะครับ แล้วก็ DLTV เนี่ยพบประจำเลยฮะ
มาทุกปี
อือฮึ
อืม
แล้วก็เนี่ยฮะข้อใดเหมาะกับการประชุม ทางออนไลน์เงี้ยเทคโนโลยีดิจิตัลเนี่ยมาสัก5ข้อนะ
มันมากระจายไงมันไม่มากระจุกนะพอมันกระจายเนี่ยมันต้องโดนหมาบ้าเพราะหมาบ้าเนี่ยมันวิ่งไปทั่วนะ
ใช่ใช่ อืม
มันต้องไล่เก็บทุกแต้มฮะมันต้องไล่เก็บทุกแต้มฮะ
นะฮะ เนี่ยอย่างหลักสูตรนี่ก็ออกไม่ลึกมากแต่ว่าต้องรู้นะฮะ
อืมอืม่
เช น ข้อใดไม่ใช่การประเมินผ่านไม่ผ่านอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
แต่ต้องเราต้องรู้ก่อนว่าผ่านไม่ผ่านเนี่ยคือต้องเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
แนะกิจโยชน์นะ
แต่ว่าเรามองเห็นเอ๊ะทัศนศึกษาไม่ใช่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนก็แปลว่ามันไม่มีผลการประเมินนะครับ
อืม
ทัศนศึกษาเนี่ยจะไม่มีผลการประเมิน
ถ้าไม่เข้าใจก็ตีความมั่วเลย
ก็อาจจะเอ๊ะตอบข้อไหน
เอ๊ะที่โรงเรียนก็มีใบแบบสอบถาม
มี เพื่อจะพาเด็กไป
ไปคิดเอง
ทัศนศึกษาอะไรเงี้ยต้องผ่านหรือเปล่า
ไปคิดเอง ใบขออนุญาตอะไรเงี้ย
ต้อง
บางทีครูไปขู่นักเรียนก็บอกว่ามันไม่ผ่าน
ไป ต้องไปทุกคนอะไรเงี้ย
ต้องไป เอาความรู้สึกเอาการปฏิบัติงานของเราอยู่ไปตอบคำถาม
ครับเพราะฉะนั้นการ
แต่ว่าตามหลักการวัดการประเมินใช่ไหม
ตาม การวัดผล นะการวัดผลกิจกรรมนี่คือผ่านไม่ผ่าน ครับ
กิจกรรม
แล้วก็จะมีอย่างเช่นการอ่านคิดวิเคราะห์เขียนคุณลักษณะคุณประสงค์เนี่ยอันนั้นจะไม่ได้เป็นการประเมินผ่านไม่ผ่าน จากนั้นจะเป็นดีเยี่ยมดีผ่านไม่ผ่านนะครับจะมีอยู่4ระดับ แบบนี้เป็นต้น
ต้องรู้หมดเลย
ครับ
แล้วข้อสอบของธรรมศาสตร์ที่4ครั้งเนี่ยมันวัดความรู้
อืม
แล้วการคิดวิเคราะห์แทบไม่มีเลยนะสังเกตดีๆนะ
ครับ ครับ
มีน้อย
มีน้อย
การคิดวิเคราะห์เพราะฉะนั้นคืนหมาบ้าเราก็เลยปรับหลักสูตรใหม่ว่าไม่ไปเน้นที่คิดวิเคราะห์มากมีให้
ผสม
มีผสมให้
ครับ
แต่ว่าถ้ามันคิดวิเคราะห์เชิงกฎหมายระเบียบเนี่ยมันจะไปโผล่อยู่ในวิปกครอง
ราชการ ราชการที่ดี
กับละเมิด
ครับ
มันจะไปโผล่อยู่2ตัว
ใช่ใช่
ที่เราเห็นว่ามันยกสถานการณ์เหตุการณ์เมื่อครั้งสอบครูผู้ช่วยปีที่แล้วอ่ะคราวที่แล้วอ่ะรอบทั่วไปอ่ะ ไอ้พวกนั้นน่ะโจทย์มายาวเฟ้ยเลย จนบ่นว่าจะคัดคนไปเป็นคนเป็นปลัด
เป็นปลัด
เป็นผู้พิพากษาอะไรก็ว่าไป
ละเมิด
แต่จริงๆเราไม่เข้าใจนะพวกนี้ก็จะมีให้ศึกษาในคืนหมาบ้าครับก็เท่าไหร่ลงทะเบียน
99ครับ
99
ถูกมากเลยนะ ถูกมากเลยนะครับ 99 บาทนะครับ
3 วัน 3 คืนนะก็
เข้ามาฟังสบายๆ
กี่ครั้งไม่เน้นเลคเชอร์ไม่เน้นจด คือเอาให้ผ่านหูผ่านตา
ใช่
เพราะว่าวันที่ 16เดินเข้าห้องสอบเลย ไอ้ตรงเนี้ยมันยังอยู่ในโสตมันอยู่ในกล้องมันยังกึกอยู่
ครับ
ในโสตของเรา นะครับก็พิมพ์เข้ามานะครับ
199
199ฮะก็นั้น
นะครับ 199เดี๋ยว
แล้วจะมันมากข้อสอบเดี๋ยวก็ วันก่อนวันที่12น่าจะอัพให้ทั้งหมดเลย
ครับ
ไฟล์ข้อสอบฮะอัพ
วันที่ 12
วันที่12อัพให้หมดเลย
ครับเดี๋ยวที่ 12นะครับ
นะครับ
สำหรับน้องที่อยู่คืนหมาดุ
มาดูไม่ต้องสมัคร
รอฟังติว
อยู่ในกลุ่มเลยลอยในกลุ่มไม่ต้องไปเข้ากลุ่มใหม่
อยู่ในกลุ่ม ครับ
เพราะว่ากลุ่มเราใช้ระบบแชร์ข้อมูลเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่เป็น
YouTube
YouTube
เป็น YouTube แล้วก็อยู่ในกลุ่มเลยหมาดูนะไม่ต้องสมัครนะ
นะครับ ครับ
แล้วก็หมาดูโปรแกรมของเราก็คือ12จบทั้งหมดจบทั้งหมดฮะ
12 จบฮะ เก็บให้เรียบร้อย
พรุ่งนี้หมาดูแจ้งน้องๆทุกคนว่ากฎหมายจบ กฎหมายจบเลยนะกฎหมายภาคขอนะ8ฉบับ
จบเลย ครับ
แล้วก็วันที่12จะปิดภาษาไทยให้บทความ
บทความ
แล้วเราก็มาเก็บบทความเทคนิคบทความในคืนหมาบ้าอีกหมาดูนี่แข็งปกเลย
ครับ
นะหมาดูเนี่ยแข็งส่วนหมาหอนก็เหลืออยู่เก็บภาษาไทยเก็บภาษาไทยอีกสักความเข้าใจภาษา นะครับ
ครับผม
ก็จบเลย
ครับเพราะฉะนั้นฝากไว้99 บาทนะครับ
99 บาท 99 บาทถูก
ถูกมากๆเลยนะครับ เข้ามาฟังแล้ว
3 วัน 3 คืนนะ
ครับแล้วออกมา
คุ้มประหยัด
จำไปสอบได้เลย
จะนึกถึงคืนหมาบ้าแล้วคนเนี่ยถามเยอะว่าหมาบ้ามายังหมาบ้ามายังนะ
ครับ
ทีแรกเราก็จะไม่ติวอะแต่ว่าถามเยอะมากก็เลยจัดให้เลย3 วัน 3 คืน
เพราะฉะนั้นก็สมัครได้นะครับ
ครับสมัครได้ครับก็วันนี้ก็พบกันในนี้เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มฮะคืนหมาบ้าครับลุยเลย
ครับ พบกันตอนนี้ ครับผม โอเคครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักไม่ได้ เพราะแม่สั่งไว้ ให้รักแต่ชายรวยรวย แล้วจนอย่างพี่ เงินทองไม่มีอีกด้วยคนสวยคนสวยรักด้วยรักด้วยสักคน รักพี่คงฟ้าวไม่มีดาวและมีบัง สาวเจ้าจึงชัง ไม่รักพี่คนจนจน สองหูของแม่ คอยฟังเสียงแตรรถยนต์ คนจน คนจนเดินริมถนนน้องเบหน้าเมือ แปลกจริงผู้หญิงชอบคนรวยรวย ไม่หล่อไม่สวยจะแก่เท่าไรขอให้มีเงิน รูปหล่อจนจนเธอบอกไม่สนไม่ควรคู่เดินรักคนโส เธอกลัวโง่เกินหายใจเป็นเงินคนจนปวดใจ โทเจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ รักพี่อดโซ ว่ารักเอามาทำไม ได้ยินน้องว่า พี่นอนภาวะร้องไห้ ทำไม ทำไม คนจนเป็นไงหรือไม่ใช่ คน แปลกจริงผู้หญิงชอบคน